สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเอาเรื่องราวดีๆความรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมาพูดมาเล่าสู่คุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะนำมาพูดนำมาเล่าวันนี้นั้นจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ฟัง ที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวคุณเองเกี่ยวกับบุตรหลานหรือคนใกล้ชิดของคุณนะครับสำหรับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดนำมาเล่าในวันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มความฉลาดให้กับตัวเอง หลายคนเนี่ยยังมีความคิดดั้งเดิมนะครับที่มองว่าความฉลาดของคนเหล่านั้นมันมีตั้งแต่เกิดมาเราไม่สามารถจะเพิ่มความฉลาดได้ อันนั้นคือความคิดดั้งเดิมนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ความรู้ เทคโนโลยี และ การพัฒนาการ ทางสังคม อาหาร สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปครับ ทำให้เรามีความรู้ใหม่ว่าความฉลาดของคนเรานั้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับคนเราสามารถเพิ่มความฉลาดให้กับตัวเองหรือคนที่เรารักได้ วิธีการเพิ่มความฉลาดให้กับตัวเองนั้นมีอยู่หลายวิธีทีเดียวนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังนี้เป็น10วิธีหลักนะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าคุณเอาไปใช้มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองนะครับคุณพิสูจน์ได้ครับจริงหรือไม่จริง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วิธีที่1ครับก็คือการหาความรู้เพิ่มเติม สำหรับการหาความรู้เพิ่มเติมนั้นถ้าเรายิ่งมีความรู้ที่หลากหลายความรู้กว้างมากขึ้นเท่าไหร่ พอพูดเรื่องอะไรเราก็จะรู้เราก็จะสามารถคุยกับคนอื่นได้ทำให้คนอื่นมองว่าเราฉลาดขึ้นเราเก่งนะครับ สำหรับการหาความรู้ใหม่ๆนั้นนะครับ ในยุคนี้หาความรู้ได้จากแหล่งต่างๆเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าคุณจะหาความรู้โดยการอ่านนะครับจาก อินเทอร์เน็ตจาก Google นะครับ จะหาความรู้จากหนังสือตำรับตำราต่างๆจากผลงานการวิจัยต่างๆก็ได้นะครับ แม้แต่คุณดูสารคดีต่างๆนะครับคุณก็จะได้ความรู้ที่เพิ่มเติมความรู้ที่หลากหลายครับ ยิ่งมีความรู้หลากหลายมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าคุณ ก็เป็นคนที่เก่งขึ้นฉลาดขึ้นนั่นเองนะครับ 2. คุณจะต้องฝึกการใช้ความคิด ฝึกการวิเคราะห์ ฝึกการ วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเรื่องราวต่างๆสถานการณ์ต่างๆครับ และการฝึกการคิดการวิเคราะห์นั้นคุณจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักในการคิด ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเจอสถานการณ์หนึ่ง เช่นมีคนโกรธคุณหนึ่งคน คุณจะต้องคิดให้ได้ว่าคนคนนี้โกรธคุณสาเหตุเนื่องจากอะไร เมื่อคุณคิดคุณวิเคราะห์สาเหตุนะครับ แล้วเมื่อคุณเข้าใจ คุณก็จะต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าทำอย่างไร เขาถึงจะหายโกรธ หรือ คุณจะตัดปัญหาเลิกคบกับเขาไปเลย ผลเสียที่จะตามมาคืออะไร แต่ถ้าคุณ แก้ปัญหาได้ อันนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณใช่หรือไม่ แล้วการฝึกแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ย ติดเป็นนิสัยว่าทุกเรื่องทุกราวที่เข้ามา คุณจะสามารถใช้ความคิด นำเอาข้อมูลต่างๆรอบข้างมาวิเคราะห์แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีครับ คนที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้ดี นะครับ แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดีมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากเท่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับในสามก๊กคนที่คิดวิเคราะห์โดยใช้ข้อมูลต่างๆได้ดีก็คือคงเบ้ง ใช่ไหมครับ ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับ 3 ครับ การเล่นเกม การฝึกแก้ปัญหาต่างๆ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเล่นเกมเนี่ยทำให้เราเสียเวลา ถ้าลูกหลานเราไปเล่นเกม แล้วจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีสมาธิ จริงอยู่ครับ การเล่นเกมเป็นเวลานาน ทำให้สมองล้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แล้วถ้าเล่นเกมเป็นเวลานานมากๆ สมองไม่ได้พักผ่อนเลย เซลล์สมองนะครับ มันก็จะเสียหายได้ แต่ถ้ารู้จักแบ่งเวลาฝึกการเล่นเกม นะครับ บางอย่าง ฝึกการแก้ปัญหาต่างๆ เช่น คุณเล่นหมากฮอสนะครับ หมากรุก เกมความรู้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เกมที่อยู่ในตำรับตำราเกมในวิชาการต่างๆ เอามาฝึกเอามาใช้นะครับ คุณเชื่อผมหรือไม่ การฝึกการเล่นเกมการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ มันจะยิ่งเพิ่มเซลล์สมองโดยเฉพาะกับเด็กนะครับ ทำให้เด็กเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณฝึกการเล่นเกมนะครับ ถ้าคุณอายุมาก ลองดูนะครับ ที่เขาลากเส้นหาทางออกโดยเส้นไม่ทับกันก็ได้ อันนั้นง่ายครับ ถ้าคุณลองเล่นผมเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วถ้าคุณฝึกบ่อยๆนะครับ แค่เห็นนิดเดียวคุณก็รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร นะครับ ต่อไป 4 คุณ ต้องสร้างประสบการณ์ใหม่ๆครับ การสร้างประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประสบการณ์ตรงด้วยนะครับมันก็จะช่วยให้เราเฉลียวฉลาดนะครับในชีวิตประจำวัน เช่น การออกไปเที่ยวนะครับถ้าคุณเดินทางคุณเที่ยวอย่างน้อยการเดินทางคุณก็จะเห็นสังเกตเห็นคนรอบข้าง ผมยกตัวอย่างนะครับคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินด้วยตัวเองเลย นะครับคุณไม่มีความรู้ เกี่ยวกับการใช้สนามบินเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเครื่องบินเลยแต่ถ้าคุณไปครั้งแรกคุณรู้ว่าคุณจะต้องไปถึงสนามบินตอนไหนช้าอย่างไรตกเครื่องทำอย่างไรต่อ และต่อไปนะครับมันก็จะเป็นประสบการณ์ตรงที่คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วเอาความรู้ตรงนั้นไปสอนคนอื่นได้นะครับ การสร้างประสบการณ์ใหม่เนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายวิธีนอกจากเที่ยวนะครับผมยกตัวอย่างอีกเช่นการทำกิจกรรมต่างๆการเล่นเกมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นมา บางคนนะครับออกไป ขับรถนะครับไป หา จุดเช็คอินต่างๆอันนี้มันก็เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยนะครับหรือยกตัวอย่างอีกนะครับบางคนบอกว่าไม่มีเวลาออกไปข้างนอกนะครับแต่มีเครื่องดนตรีอยู่ถามว่าการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ใช่หรือไม่ใช่ครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้เครื่องดนตรีเล่นเพลงใหม่ๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคล่องแคล่วขึ้นเข้าใจตัวโน้ตมากขึ้นมีการเตรียมความพร้อมมีการฝึกหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับ5ก็คือ การฝึกการใช้ความจำครับ คนเราพออายุมากขึ้นเนี่ยความจำนะครับก็จะลดลง แต่ถ้าเราฝึกการใช้ความจำอยู่นะครับ คุณก็จะทำให้มีความเฉลียวฉลาดนะครับ สติปัญญาดีความจำดีครับ การฝึกตรงนี้ มีหลายวิธีนะครับผมยกตัวอย่างเอาสักหนึ่งวิธีเพื่อใช้เวลาในคลิปนี้ไม่ยาวเกินไปนะครับเช่นคุณฝึกด้วยวิธีการเขียนเล่าเรื่องต่างๆนะครับเช่นคุณอ่านหนังสือเสร็จคุณมาเขียนเล่าเรื่องนะครับนั่นก็คือการฝึกความจำว่าคุณได้เรียนรู้อะไรได้อ่านอะไรไป หรือบางคนนะครับก็มาทดลองเขียน Mind Mapping นะครับ สำหรับ Mind Map นั้นสำหรับคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษานะครับก็จะเข้าใจดีนะครับหรือคนที่มีลูกกำลังเรียนนะครับลองถามลูกดูก็ได้ว่า Mind Map หรือแผนผังความคิดมันทำอย่างไร ดูใน Google ก็ได้ครับ Mind Map ตรงนี้เป็นการฝึกความจำที่ดีมาก 6 นะครับคุณต้องรู้จักดูแลสุขภาพ สุขภาพคนเราเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนอกจากจะช่วยสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณดีแล้วร่างกายแข็งแรงแล้ว มันยังช่วยให้สติปัญญาของคุณดีขึ้นด้วยนะครับ การดูแลสุขภาพนั้นทำไม่ยากนะครับเริ่มตั้งแต่ ออกกำลังกาย อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจนะครับมีเวลาออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีช่วยคุณได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นคุณตั้งในแอปเลยครับเดินวันละ 6,900 อย่างเงี้ย แล้วพอคุณพกโทรศัพท์ไปไหนมันก็นับก้าวให้คุณแหละครับเป็นการออกกำลังกายครับ ง่ายๆครับหรือทำกิจกรรมทำงานบ้านก็ได้นะครับ วันหนึ่ง30 นาทีนะครับมันก็ช่วยระบบหายใจสุขภาพของคุณดีขึ้นนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอครับ การพักผ่อนให้เพียงพอนั้นการนอนสำคัญนะครับ ต่อไปการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ถูกหลักโภชนาการครบทั้ง5หมู่นะครับแต่คุณจะต้องมีเน้นเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มเกี่ยวกับสติปัญญาก็คือเน้นโอเมก้า 3 ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็กินผักผลไม้เพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึงโอเมก้า 3 เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า มันอยู่ในไหนมันอยู่ในพวกปลาทะเลน้ำลึกนะครับหรือในสารอาหารบางตัวเนี่ยนะครับพอเราไปซื้อเนี่ยมัน เพิ่มโอเมก้า 3 ไว้แล้วด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นพวกซอส พวกน้ำปลาต่างๆคุณลองอ่านข้างฉลากหน่อยหนึ่งนะครับในอาหารบางตัวเนี่ยมันมีเพิ่มโอเมก้า 3 ให้เรานะครับแม้แต่น้ำมันมันก็มีที่เพิ่มโอเมก้า 3 ให้เราด้วยนะครับลองดูตรงนั้นเพิ่มเติม 7 ครับ ต้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่น การแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ยผมเชื่อว่า คนเราทุกคนทำอยู่เสมอนะครับ เพราะคนเราเป็นสัตว์สังคมต้องมีการพูดคุยกับคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นพี่น้องคนรักคนในครอบครัวลูกหลาน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนะครับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ยทำได้หลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน หรือถ้ามีโอกาสเข้าไปร่วมกิจกรรมการอภิปราย นะครับหรือการโต้วาที มันก็จะช่วยคุณได้เยอะนะครับทำให้สติปัญญาของคุณเนี่ย มันพัฒนาครับ คุณก็จะมีความเฉลียวฉลาดมีความรู้มีความคิด ที่ฉับไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ 8 คุณต้องตั้งเป้าหมายในกิจกรรมต่างๆแล้วคุณต้องตรวจสอบว่าคุณทำกิจกรรมนั้นได้ตรงเป้าหรือไม่ ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าการออกกำลังกายเดิน 6,900 ใน1วันเนี่ย คุณต้องตั้งเป้าเลยว่าวันหนึ่งเดิน 6,900 แล้วคุณ ตรวจสอบซิว่าวันนี้คุณเดินครบหรือไม่ถ้าไม่ครบก็เดินต่อให้ครบครับ นั่นคือการตั้งเป้า นอกจากการออกกำลังกายการเดินแล้วเนี่ยกิจกรรมทุกอย่างครับคุณสามารถตั้งเป้าได้เช่น วันนี้คุณกำหนดว่าคุณจะต้องอ่านหนังสือได้20หน้า คุณสามารถทำได้ครับ ลองดูซิวันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยังถ้ายังไม่อ่านหยิบมาอ่านครับ แล้วตรวจสอบดูครบ20หน้าหรือไม่ ถ้าไม่ครบอ่านเพิ่มครับ ทำอย่างนี้นะครับในทุกเรื่องราวในทุกกิจกรรม แล้วคุณ ก็จะสามารถพัฒนาตัวคุณเองได้นะครับทั้งความรู้ทั้งทักษะทั้งสติปัญญานะครับ 9 ครับ การฝึก สมาธิ การฝึกใช้สมาธิในการดำเนินชีวิตนะครับอันนี้เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ หลายคนพอพูดถึงสมาธิ แล้วคิดว่าเราจะต้องไปวัดหรือเราต้องไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือไม่ต้องไปให้พระสอนให้ใช่หรือไม่ ความจริงไม่ใช่ครับ การฝึกสมาธิง่ายๆกับตัวคุณเองก็คือต้องรู้ตัวอยู่กับตัวเอง ฝึกกำหนดจิตให้อยู่กับตัวเองครับว่าเรากำลังทำอะไรขณะนี้ แล้ว ทำมันอย่างไร ให้ใจเย็นที่สุด ให้นิ่งที่สุด ถามว่าจำเป็นต้องนั่งอยู่ตลอดไหมนั่งสมาธิไม่จำเป็นครับเดินสมาธิได้ไหมได้ครับ ต่อไปนะครับ10ก็คือคุณ ต้องฝึกพิจารณาและประเมินตนเอง แต่ต้องพยายามยอมรับด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ย มี ความเฉลียวฉลาดมากแค่ไหนต้องยอมรับให้ได้ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมปัญหาเรื่องนี้เราตอบช้า เราคิดคำตอบไม่ได้ แสดงว่าประสบการณ์เราไม่พอหรือไม่ความรู้เราไม่พอไหม หรือเราอ่อนด้อยตรงไหน ประเมินตัวเองครับ พอประเมินเสร็จต้องยอมรับผลนะ อย่าหลอกตัวเอง ยอมรับผลให้ได้ครับว่าของเราเนี่ยมันไปไม่ถึงจริงๆแล้วกลับมาฝึกตัวเองมาพัฒนาตัวเอง การที่เรา ฝึกการพิจารณาและการประเมินตัวเองและพยายามพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้นระดับสติปัญญาก็สูงขึ้นความเฉลียวฉลาดก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับ สติปัญญาของคนเราความเฉลียวฉลาดของคนเรานั้น มันไม่ได้มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเพียงอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวนี้มันสามารถพัฒนาได้อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วแต่จะพัฒนาได้ มากเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ สำหรับการพัฒนาความฉลาด เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ต้องการให้ตัวเอง มีความเฉลียวฉลาด สามารถพัฒนาไปได้คุณ จะต้องฝึกแล้วต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นต้องมีความอดทนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่ช่วยกัน กด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ มาพูดมาคุยกันได้ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดติดตามแล้วผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ